สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ BYD เจียงอุดรสาขาหนองสำโรง วันนี้เราจะมาดูรถรุ่นตัว Seal นะครับ Seal ที่เราเห็นอยู่ตัวนี้นะครับก็คือรุ่นตัว Dynamic นะครับเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นห้าพัน โอ้โห ราคาแบบนี้หาได้ที่ไหน หาได้ที่เจียงนี่แหละครับ เรามาดูนะครับในการออกแบบนะครับ เขาบอกว่านะครับรูปทรงด้านหน้านะครับ ออกแบบด้วยแบบ Ocean X Face นะครับนี่นะครับเป็นทรง X อ่าไฟหน้านะครับเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ เป็นทรงก็คือ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับแหม นะครับมี U สองตัวเขาบอกอยู่ข้างในอยู่ข้างนอกนะครับ แล้วนี่ดูนะครับ ตัว Daytime นะครับก็จะมีให้รวมถึงตัวด้านล่างเห็นไหมครับเขาบอกว่าสื่อถึงระลอกคลื่นของทะเล นะครับ ด้านหน้านี้นะครับมีระบบความปลอดภัยครบครันนะครับมีเซ็นเซอร์ให้ สอง จุดพร้อมกล้องหน้า ระบบเตือนการชนด้านหน้าตรงนะครับ รวมถึงนะครับวันนี้นะครับตัว BYD Seal ของเรานะครับในรุ่นนี้นะครับ ตัวล้อให้มาขนาด สิบแปด นิ้วนะครับนี่ สองสองห้า ห้าศูนย์ อาร์ สิบแปด นะครับตอนนี้จัดเต็มนะครับ มาด้วยความปลอดภัยนะครับมีกล้องให้รอบคันนะครับ นี่นะครับปลอดภัยค่อนข้างสูงนะครับ รวมถึงนะครับมือเปิดประตูนะครับนี่เลย นะครับมือเปิดประตูนะครับแบบสัมผัสนะครับเปิดมาขึ้นมาปุ๊บยื่นออกมานะครับนี่มีรูป BYD สวยงามนะครับ ปิดเข้าไปนะครับเวลาเราเปิดก็เป็นแบบสัมผัสนะครับกดออกมาอ่าเห็นไหมครับ โอ้โหมาดูดีไซน์ภายในก่อนครับ นี่ นี่ครับดีไซน์ภายในนะครับเป็นเบาะหนังสีดำนะครับค่อนข้างหรูคู่หน้านะครับปรับไฟฟ้านะครับฝั่งคนขับแปดทิศทางนะครับฝั่งผู้โดยสารหกทิศทาง จัดเต็มนะครับเนี่ยดูในเรื่องของวัสดุทางนี้นะครับ อันนี้ให้อารมณ์เป็นหนังกลับนะครับเขาบอกว่าทรงอาคันทาร่านะครับที่สำคัญนะครับ ลำโพงนะครับในรุ่นตัวซิลนี้นะครับให้ลำโพงมาถึงสิบสองตัว โอ้โหจัดเต็มนะครับเสือราวรอบคันนะครับ นี่ ภายในนะครับมาดูพื้นที่นะครับพื้นที่ของโดยสารนะครับตัวนี้นะครับตัวซิลเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นพื้นที่ที่ยาวมากนะครับยาวฐานล้อถึง สองพันเก้าร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ยาวมากๆนะครับ นี่นะครับเบาะด้านหลังนะครับ มีในเรื่องของตัว ไอโซฟิก ให้นะครับ สามจุดนะครับมีด้านหลังแล้วก็ด้านฝั่งผู้โดยสารข้างหน้าด้วยนะครับเบาะพับได้ หกสิบ สี่สิบ นะครับ พับได้ด้วยนะครับ นี่เลยโอ้โห นะครับเพิ่มในเรื่องของการบรรทุกของได้ ด้านหลังนะครับเป็นระบบไฟฟ้านะครับ นี่ ครับ ข้างหลังเนี่ยจุของได้ถึงสี่ร้อยลิตรนะครับมีสองชั้นให้มีลำโพงให้ด้านหลังด้วยนะครับ อุปกรณ์เก็บ ครบครันนะครับชุดชาร์จนะครับชุดในเรื่องปะยางฉุกเฉินนะครับที่สำคัญนะครับนี่โอ้โหมีม่านมาให้ด้วยนะครับ ม่านนะครับนี่ หลังคาแก้วนะครับก็ในเรื่องของตัวหลังคาแก้วที่เราเห็น นะครับ ตัวนี้นะครับเขาบอกเลยว่านะครับเป็นหลังคาที่เคลือบแก้วนะครับ กรองแสงนะครับให้เข้ามาในห้องโดยสารได้เพียง สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับมีความเข้มนะครับเท่ากับฟิล์ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้บอกเลยว่า ติดฟิล์มเพิ่มก็ได้ไม่ติดฟิล์มเพิ่มก็ได้นะครับค่อนข้างดีนะครับเรามาดูในเรื่องส่วนของตัวเรื่องของตัว ด้าน ฝั่งคนขับนะครับ นี่นะครับอ่านี่ที่เพิ่มมามานะครับ ในเรื่องของตัว ฝั่งคนขับนะครับก็จะมีในส่วนของตัว นี่ครับ หน้าจอนะครับ จอเล็กนะครับมีในเรื่องของความขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับก็คือ สิบจุดสองสี่ นะครับ โหมดก็ใช้งานนะครับมีค่อนข้างที่จะครบครันนะครับ เนี่ยอันนี้เพิ่มเข้ามาในเรื่องของพวงมาลัยนะครับโหมดของพวงมาลัยนะครับกับหน้าจอ สิบจุดสองสี่ นะครับ เรากดปุ่มนี้แล้วเราเลือกได้นะครับ เลือกฟังก์ชันนะครับ นี่ นี่นะครับ control ที่ control ที่หน้าจอเล็กได้เลยนะครับในเรื่องของอุณหภูมินะครับ นี่นะครับ ตั้งในเรื่องของจำกัดความเร็วนะครับ ดูค่าต่างๆนะครับจับในเรื่องของตัวอัตราเร่งนะครับ นะครับ นี่นะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับตัวแพดที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับในเรื่องของตัวแพด ก็จะเป็น สิบห้าจุดหก นิ้วให้นะครับ ค่อนข้างที่จะมาแบบ เต็ม steam เลยนะครับตัวนี้ และในส่วนของตัวเลยครับ wireless charge นะครับตอนนี้นะครับเพิ่มเข้ามาสามารถชาร์จได้สองเครื่องเลยนะครับเอาลองดูหน่อย ชาร์จได้จริงไหม อ๋อเห็นไหมครับชาร์จแล้วนะครับนี่นะครับ ตัวในเรื่องของเกียร์นะครับเขาบอกว่าเป็นเกียร์แบบคริสตัลนะครับเป็นไฟฟ้านะครับ ฟังก์ชันก็มีครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฟังเรื่องของ Air Condition นะครับเรื่องของโหมดนะครับเรื่องของการขับขี่นะครับ นี่อีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ช่องที่วางแก้วนะครับสามารถปรับระดับได้นะครับฝั่งคนขับ กดปุ่มนี้ดันขึ้นมาโอ้โห มาเต็มนะครับ รุ่นนี้นะครับก็บอกเลยว่านะครับมีในเรื่องของตัวที่เพิ่มเติมที่อยากจะนำเสนอก็คือในส่วนของตัว Air Condition Air Condition ของเรานะครับนี่มาดูนี่ครับ ระบบแอร์นะครับเนี่ยแยกซ้ายขวาเลยนะครับตั้งอุณหภูมิ ได้ซ้ายขวานะครับและที่สำคัญนะครับตอนนี้ เราสามารถใช้เป็นแบบ auto ก็คือเลือกโหมดนะครับนี่ทิศทางของลมนะครับ เป็นแบบ auto เลยนะครับ และยังสามารถที่จะให้ส่ายได้ นี่ ที่สำคัญนะครับมีแบบอิสระด้วยนะลองปรับแบบอิสระ โอ้โหดูครับ เลือกอิสระนี่เป็น manual หน้าจอได้ด้วยนะครับ นี่อีกตัวนึงอยากให้เห็นนะครับนี่นะครับเรื่องของตัว ระบายความร้อนแล้วก็ตัวทำความเย็นของเบาะนะครับอันข้างบนร้อน นะครับเดี๋ยวสีแดง นะครับ ดียังไงเวลาที่เราขึ้นภูนะครับ เราสามารถทำให้เบาะอุ่นได้ แต่ถ้าเราเดินทางไกลแล้วครับนี่เบาะเย็นเลยนะครับปรับได้ถึงสองระดับ ทั้งตัวระดับหนึ่งระดับสองครับหลังจะเย็นตูดจะเย็นนะครับ แล้วก็ยังมีระบบฟอกอากาศให้ด้วยนะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับฟอกอย่างเร็ว นะครับ และที่สำคัญนะครับเหมือนเดิมครับรถไฟฟ้า บี วาย ดี เรานะครับมีในเรื่องของการตัวการตั้งค่าของตัว Air Condition นะครับในเรื่องของสตาร์ทรถล่วงหน้านะครับ ก็ยังสามารถนะครับทำการตั้งเวลาได้ถึงสามสิบนาทีนะครับแต่รถยังล็อกอยู่นะครับถ้าเราไม่ได้มาเปิดรถก็รถก็ยังล็อกอยู่แล้วก็ถ้าถึงเวลาก็รถก็จะดับหรือว่าเรามาถึงแอร์ก็จะยังเย็นสบายนะครับ อันนี้ก็ถือว่านี่น่าน่าสนใจนะครับ นี่ เรามาดูด้านหน้ากันครับ ข้างหน้านะครับก็ ในส่วนของตัว Dynamic นะครับนี่ ฝากระโปรงมีโช้คให้นะครับ ใช้งานง่ายนะครับดึงสองครั้ง เปิดขึ้นมาเลยนะครับ มีที่เก็บของนะครับนี่สำหรับ ท่านใดนะครับที่เวลาไปตลาดหรือเก็บ ของในส่วนที่มันมีกลิ่นรวมถึงนักกีฬา นะครับรองทงรองเท้ากระโปรงกระเป๋าเก็บได้ครับจุได้ถึงห้าสิบลิตร นี่ทุกรุ่นนะครับเขาใส่ฟังมาให้เลยนะครับ สำหรับ BYD Seal นะครับในรุ่นของ BYD Seal นี้ก็นอกเหนือจากในเรื่องของตัวออปชันที่คุ้มค่าแล้วนะครับ ในเรื่องของตัวโปรโมชั่นของแถมก็ค่อนข้างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัว Level Care นะครับมีให้ถึง สองแสนสามหมื่น เลยแถมอะไรบ้างครับมีประกันภัยชั้นหนึ่งทะเบียนพรบนะครับในส่วนของตัวรับประกันรถนะครับก็คือนะครับแปดปี หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลนะครับรับประกันแบตเตอรี่นะครับแปดปี หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลนะครับรวมถึงบริการฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับไม่จำกัดจำนวนครั้งอ่าโอ้โหนี่มาเต็มแล้วก็เรื่องของ maintenance นะครับฟรีให้นะครับแปดปี หนึ่งแสนหกหมื่น กิโล Home Charger นะครับ ตัวชาร์จแบบฉุกเฉินให้นะครับ เอ ซี ฉุกเฉินนะครับ Portable Charge แล้วก็ วี ทู แอล นะครับปล่อยกระแสไฟออกจากตัวรถอันนี้ก็มีมาให้นะครับฟรีค่าติดตั้งในเรื่องของ Home Charger ที่บ้านด้วยนะครับ อันนี้ ภาพรวมของตัว BYD Seal ตัว Dynamic นี้ก็ บอกเลยว่านะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ลองเข้ามาสอบถามได้ที่โชว์รูม BYD นะครับ เจียงอุดรสาขาหนองสำโรงหรือสาขาบ้านจันทร์และจังหวัดเลยนะครับ เจียงของเรามีทั้งหมด สาม สาขา เอาละครับสำหรับการรีวิวในวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ สนใจสอบถามเพิ่มเติมนะครับ อย่าลืมนะครับเพจของเรานะครับ BYD เจียงอุดรนะครับ ทุกสาขาขอบคุณครับ